สวัสดีครับ กลับมาพบกับการเจาะลึกข้อมูลกันอีกครั้งนะครับ เราห่างหายกันไปช่วงหนึ่งเลยเนอะกับการพยากรณ์แต่ละราศีด้วยภารกิจงานต่างๆนะครับ
ใช่ค่ะ ก็วุ่นๆกันไป แต่ก็มีข่าวดีนะคะ จากงวดวันที่ 1 สิงหาที่ผ่านมา
ใช่เลยครับ ชาวราศีพิจิกกับราศีธนูนี่ได้รับโชคกันไปจากเลข 50 แล้วก็ 891
ค่ะ เป็นเลขมงคลประจำราศีเลยก็ยินดีด้วยนะคะ
ครับผม ครั้งนี้ก็หวังว่าจะเป็นคิวของราศีอื่น ๆ บ้างนะครับ วันนี้เรามาถึงคิวของชาวราศีเมถุนครับผม ในช่วงวันที่ 5 ถึง 18 สิงหาคม 2568 นี้ครับ
ค่ะสำหรับชาวเมถุนในช่วงนี้นะคะมีข้อมูลที่น่าสนใจจากหลายมุมเลยทีเดียวค่ะ เราจะมาดูกันให้ครอบคลุมทั้ง 12 เรือนชะตา หรือก็คือด้านต่างๆของชีวิตนั่นแหละค่ะ
ครับ เป้าหมายเราก็คือสกัดเอาประเด็นสำคัญสำคัญเลย ทั้งเรื่องงาน เงิน ความรัก สุขภาพ โชคลาภแล้วก็พวกโอกาสอุปสรรคต่างๆ เพื่อให้เห็นภาพรวมชัดๆ เอาไปปรับใช้กันได้จริงครับ เปิดมานี่ดูเหมือนว่าชาวเมถุนช่วงนี้จะเด่นเรื่องการสื่อสารความคิดสร้างสรรค์เป็นพิเศษเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
งานที่เกี่ยวกับพูด เขียน เจรจา หรือพวกงานออนไลน์นี่ดูมีพลังดีจังเลย
เป็นช่วงที่ทักษะด้านนี้แบบเปล่งประกายมากค่ะ เพราะเรือนที่เกี่ยวกับสื่อสารหรือสหัชชะ แล้วก็เรือนการงานหรือกรรมะเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลย
อ๋อครับ
มีโอกาสได้รับคำชมเชย ได้โชว์ฝีมือเต็มที่ หรือว่าปิดดีลสำคัญสำคัญได้
เยี่ยมเลย
ส่วนเรื่องการเงินนะคะ หรือกุดุมพระก็มีแนวโน้มดีตามไปด้วยค่ะ รายได้จากงานเสริม งานฟรีแลนซ์โดยเฉพาะที่ต้องใช้คำพูด หรือการบริการดูจะเข้ามาเรื่อยๆเลย
ดีเลยครับ
แต่ว่าก็มีข้อสังเกตนิดนึงค่ะ ให้ระวังการใช้จ่ายตามใจตัวเองไปหน่อย อาจจะต้องจัดสรรงบประมาณดีๆค่ะ
โอเคครับ สื่อสารดีเงินก็มีแววดี แล้วเรื่องความรักล่ะครับ เป็นยังไงบ้าง
ในส่วนของความสัมพันธ์นะคะสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ที่เราเรียกว่าเรือนปัตตนิ ก็ดูจะเป็นช่วงเวลาแห่งความร่วมมือร่วมใจช่วยเหลือกันดีค่ะ หรืออาจจะมีการวางแผนอนาคตร่วมกันได้
อืม ดีครับ
ส่วนคนโสดนะคะ จากเรือนปุตปะโด่งบอกว่ามีเสน่ห์ค่ะ อาจจะเจอคนที่ความคิดความอ่านคล้ายๆกัน ผ่านแวดวงการทำงานหรือว่ากิจกรรมที่สนใจร่วมกันนี่แหละค่ะ
ฟังดูเป็นช่วงเวลาที่ดีในหลาย ๆ ด้านเลยนะครับ แต่ก็คงมีจุดที่ต้องใส่ใจเป็นพิเศษ อย่างเรื่องสุขภาพใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ มีสัญญาณเตือนจากเรือนอาริ หรือภพแห่งอุปสรรคและสุขภาพ บ่งชี้ถึงความเครียดสะสมจากการทำงาน หรืออาจจะพักผ่อนไม่พอ ซึ่งก็ส่งผลต่อร่างกายได้
ครับผม
ทำให้มีอาการแบบปวดเมื่อยคอบ่าไหล่ได้ง่ายค่ะ การจัดสมดุลชีวิตนี่สำคัญมากๆเลยช่วงนี้
ครับ
นอกจากนี้นะคะ แม้ว่าการสื่อสารจะเด่นแต่ก็ต้องระวังเหมือนกัน คือระวังคำพูดที่อาจจะนำไปสู่ความเข้าใจผิดได้ง่าย ควรจะต้องคิดก่อนพูดเสมอค่ะช่วงนี้
อ๋อครับ ความกดดันจากงานก็เป็นอีกเรื่องที่ต้องจัดการดี
ใช่เลยค่ะ รวมถึงอาจจะมีเรื่องความลับหรือเรื่องที่ยังเปิดเผยไม่ได้เข้ามาเกี่ยวบ้าง ตามอิทธิพลจากเรือนวินาศที่หมายถึงเรื่องปกปิดหรือเบื้องหลังอะค่ะ
ๆ อืม
แต่ในอีกมุมหนึ่งนะคะ การคิดทบทวนเงียบๆ ก็อาจจะนำมาซึ่งไอเดียดีๆ หรือได้รับการช่วยเหลือแบบคาดไม่ถึงได้เหมือนกัน
ครับ ถ้ามองในแง่ของอาชีพต่างๆล่ะครับ ภาพรวมเป็นยังไงบ้างครับ
ก็น่าสนใจค่ะ กลุ่มนักธุรกิจอาจจะมีช่องทางใหม่ๆ หรือรายได้เพิ่มเข้ามา
อ๋อ
คนทำงานสายครีเอทีฟก็จะได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์เต็มที่เลย ส่วนงานขายงานการตลาดการสื่อสารที่คล่องตัวนี่ก็จะช่วยให้ปิดการขายได้ง่ายขึ้นค่ะ
ครับ
แม้แต่คนที่ทำงานใช้แรงงานนะคะ ก็มีโอกาสได้รายได้เพิ่มขึ้นเหมือนกันค่ะ แต่ข้อมูลก็มีคำเตือนเล็กๆนะคะ ให้ระมัดระวังอุบัติเหตุจากการทำงานด้วย ควรมีสติรอบคอบอยู่เสมอค่ะ
โอเคครับ ต้องระวังกันนิดนึง มาถึงเรื่องที่หลายคนให้ความสนใจเป็นพิเศษเลย นั่นก็คือเรื่องโชคลาภหรือเรือนลาภะ
ค่ะ เรื่องนี้รอฟังกันเยอะ
ครับ ข้อมูลชี้ว่ามีโอกาสได้รับโชคแบบไม่คาดฝันเลยนะครับ หรืออาจจะเป็นโอกาสทางธุรกิจใหม่ๆ ที่เข้ามาผ่านเพื่อนฝูง คนรู้จัก
อืม
หรือแม้แต่ผลตอบแทนจากงานเสริมที่ทำไว้แบบไม่คิดว่าจะได้ ก็อาจจะเข้ามาช่วงนี้
ค่ะ ซึ่งอาจจะเชื่อมโยงกับเรือนมรณะที่หมายถึงสิ่งเก่าๆ หรือมรดกได้ด้วยนะคะ
ครับผมสำหรับวันที่ 16 สิงหาคม 2568 ซึ่งตรงกับวันเสาร์แรม 7 ค่ำเดือน 9 ปีมะเสง
ค่ะ วันนั้นมีเลขเด่นสำหรับชาวเมถุนคือ 258 ค่ะ
258 นะครับ
แล้วก็เลขรองคือ 147 พร้อมชุดเลขแนะนำก็จะมี 25 58 82 157 แล้วก็ 548 ค่ะ
โอ้โห ครบเลยนะครับ นอกจากตัวเลขแล้วยังมีรายละเอียดอื่น ๆ เสริมด้วยใช่ไหมครับ
มีค่ะ เช่น วันมงคลคือวันที่ 9 และ 12 สิงหาคม
ครับ
ทิศมงคลคือทิศตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ทิศใต้ค่ะ
ตะวันออกเฉียงเหนือกับใต้
ส่วนบุคคลที่อาจจะนำโชคลาภมาให้ก็คือเพื่อนร่วมงาน คนในวงการเดียวกัน เจ้านายเก่า หรือผู้หญิงที่ตนนับถือค่ะ
อืม อืม
แล้วก็มีข้อแนะนำเพิ่มเติมจากแหล่งข้อมูลด้วยนะคะ ว่าสำหรับรายละเอียดแล้วก็เคล็ดลับในการใช้เลขโชคลาภพวกนี้ให้ได้ผลดีที่สุดเนี่ยอาจจะต้องพิจารณาปัจจัยเฉพาะบุคคลเพิ่ม ซึ่งเคยมีรายละเอียดลงไว้ในข้อมูลชุดก่อนหน้านี้แล้วค่ะ
อ๋อ ที่ชื่อว่า เคล็ดเลขลับ 12 ราศี ซื้อยังไงให้ถูก ไม่ใช่แค่ตรงเลขท้ายแต่ต้องดูฤกษ์ทิศผู้ให้โชคใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ชื่อนั้นเลย ลองย้อนกลับไปศึกษาเป็นแนวทางเพิ่มเติมกันได้ค่ะ
อันนี้สำคัญมากครับ ต้องย้ำกันอีกทีนะ ว่าข้อมูลเหล่านี้มีไว้เพื่อเป็นแนวทาง ใช้เป็นกำลังใจหรือเพื่อเปิดดวง เปิดโชคตามความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับ
ใช่ค่ะ
คือเราไม่ได้สนับสนุนให้มุ่งเน้นการเสี่ยงโชคจนเกินพอดีนะครับ ซื้อหาพอประมาณ พอหอมปากหอมคอ เพื่อความสบายใจก็พอแล้วครับ
ถูกต้องเลยค่ะ เอาแค่เปิดดวงเปิดชมเนาะ โดยสรุปแล้วนะคะ ช่วงวันที่ 5-18 สิงหาคมนี้ ถือเป็นจังหวะที่ดีของชาวเมถุนเลยค่ะ ในการนำทักษะการสื่อสาร ความคิดสร้างสรรค์ มาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด สร้างโอกาสใหม่ๆ ทั้งในเรื่องงาน เรื่องเงิน รวมถึงการเจรจาต่อรองต่างๆ ด้วยค่ะ
ครับผม
แม้ว่าจะต้องบริหารจัดการความเครียดแล้วก็ระมัดระวังเรื่องคำพูดอยู่บ้างก็ตามนะคะ
ก็ขอให้ทุกท่านรับพลังงานดีๆ จากคำทำนายไปปรับใช้นะครับ อย่าเพิ่งไปวิตกกังวลกับคำเตือนมากเกินไป ให้ถือว่าเป็นข้อมูลเพื่อการวางแผน แล้วก็เตรียมตัวใช้ชีวิตอย่างมีสติ รู้เท่าทันสถานการณ์นะครับ
หวังว่าข้อมูลที่เรานำมาเจาะลึกกันในวันนี้ จะเป็นประโยชน์แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจได้ไม่มากก็น้อยนะคะ
ครับผม ถ้าชื่นชอบการพูดคุยลักษณะนี้ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ แล้วก็กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
ค่ะ ฝากด้วยนะคะ
แล้วพบกันใหม่ในการเจาะลึกครั้งหน้า วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดี